มาสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้มีกิจกรรมเข้าเนาะแล้วก็มี ตู้ใหม่เข้านะครับแล้วก็ มีเนื้อเรื่องตัวละครเพิ่มมา3ตัวนะเป็นโหลชา ก็น้อง ไปลู่แล้วก็เป็นหยานชิงนะฮะ3ตัวละครเลย5ดาวหมดเลยนะฮะแต่ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมนี้ก่อนคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรมากนะกิจกรรมเนี้ย ให้เศษไอเศษ craft relic ด้วย แต่ว่าไม่ให้ไอการันตี relic มาก็ นะโอเคไม่เป็นไรไหนมาดูกันว่า กิจกรรมนี้จะเป็นอะไรนะฮะอยู่ตรงนู้นที่ Herta Space เนาะ มา คือคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมากนะแต่ว่าก็
まだ早いし、どっか行こうよ。
มาเล่นให้ดูว่า มัน มีอะไรมากขนาดไหน <laughs> หวังว่าจะไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรตึงๆนะ สวัสดีกรัมปี้กรัมปี้นี่ไม่น่าจะใช่ชื่อจริงๆนะจะเป็นแบบอารมณ์แบบฉายา กรัมปี้ คุณเป็นใครกันเอ้าเรียกมาไม่ใช่เหรอโอ้คุณคือสเตลพูดเรื่องชื่อสินะขอโทษที่เมื่อกี้ฉันอยู่กับการวิจัยเลยไม่ได้ทันสังเกต คิดไม่ถึงเลยว่าคุณจะตอบรับคำขอเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆอย่างฉันด้วยซาบซึ้งใจมากจริงๆ <laughs> อันบนนี่อะไรคุย นี่ break the fourth wall เหรอฉันไม่มีทางพลาดกิจกรรมในเวอร์ชันอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีทางพลาดกิจกรรมใน patch การช่วยเหลือผู้อื่นเริ่มจากความทุกข์คือธรรมชาติของฉันอยู่แล้วตอบแบบเนียนๆไหม ขอบคุณมากคุณวางใจได้เลยฉันจะเตรียมของตอบแทนเล็กๆน้อยๆไว้ให้คุณแน่นอน ฉันขอแนะนำตัวเองสักหน่อยละกันฉันชื่อกรัมปี้เป็นเจ้าหน้าที่ระดับหนึ่งของแผนกศิลป์แผนกศิลป์อีกแล้วเหรอ ฉันเพิ่งมาถึงสถานีได้ไม่นานกำลังทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมที่นี่ไม่รู้ว่าคุณรู้จักเหวินชี่หลิงหรือเปล่าที่ปรึกษาของฉันไหม ไอ้น้องนั่นนะเหวินชี่หลิง พี่ชี่หลิงเธอจะพูดไงดีนะเธอเป็นคนดีนะแต่ไม่เก่งทางการเป็นที่ปรึกษาเท่าไหร่เวลาทำงานกับเธอส่วนใหญ่ก็อาศัยไหวพริบตัวเองล้วนๆ ฉันอยากฟังประเด็นสำคัญ <laughs> การเมืองในออฟฟิศหรองานถนัดฉันเลย <laughs> มาฟังประเด็นสำคัญดีกว่าครับ โทษทีฉันไม่ควรเล่าเรื่องพวกนี้คุณฟังเอาเป็นว่าพี่ชิหลิงได้ให้ซอฟต์แวร์จำลองแปลกๆกับฉันมาชุดหนึ่ง ขอฉันลองทดสอบดู ซอฟต์แวร์อะไรวะเดิมทีฉันคิดว่าสิ่งที่เธอให้ฉันมาเนี่ยคือซอฟต์แวร์ขยะที่พบได้ทั่วไปชนิดที่ตรวจสอบไม่เจอว่านักพัฒนาคือใคร โปรแกรมคงจะมีข้อผิดพลาดมากมายและอาจจะ crash เวลาทำงานทุกๆ 2-3 วินาทีแต่ผลคือ นี่เป็นซอฟต์แวร์สำหรับการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบและสมเหตุสมผลนักพัฒนาถึงกับตั้งชื่ออย่างเป็นทางการให้มันว่า ม่านสงครามดวงดาว มันทำให้ฉันมีปัญหาอยู่นิดหน่อยถ้ามันเป็นซอฟต์แวร์ขยะกองแก๊งอะไรแบบนั้นฉันใช้เวลาทดสอบง่ายๆแค่ครึ่งวันและเขียนรายงานสัก 2,000 ตัวออกมาก็แค่นี้ก็รายงานผลได้แล้ว แต่นี่เป็นเครื่องมือจำลองการต่อสู้จริงๆลำพังฉันคนเดียวเอาไม่อยู่อาทิตย์หน้าต้องส่งรายงานแล้วแต่ป่านนี้ยังไม่คืบหน้าเลยฉันก็เลยหอบความหวังมาขอความช่วยเหลือจากคุณนี่แหละ ไปขอเฮอต้าไม่น่าจะได้อะไรไปขอแอสตาช่วยไหมเอ้ยยามก็ได้นะคือมันเป็นแบบจำลองการต่อสู้ไงดังนั้นก็ต้องฝึกการต่อสู้ป่ะงั้นต้องปรึกษายามป่ะแบบหัวหน้ายามก็ไอ้นี่ไงอารัน ดังนั้นจริงๆจะปรึกษาแอสตาหรืออารันก็ได้นะผมมองว่า จริงๆถ้าเรื่องประมาณนี้เนี่ยเอาไปปรึกษาคน หัวหน้าอะไรได้ไหมแอสตา หัวหน้านักวิจัยไม่ได้เจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆอย่างฉันจะไปกล้าขออะไรแบบนั้นได้ไงกัน เอาเป็นว่าในเมื่อคุณมาแล้วรบกวนคุณสละเวลามาช่วยดูม่านสงครามดวงดาวนี้หน่อยได้ไหม อาจจะ ก็ได้ <laughs> ในเครื่องมือจำลองชุดนี้มีหลายด่านนักออกแบบยังได้ออกแบบความยากแต่ละด่านออกเป็น3ระดับ แต่ขนาดโหมดที่ยากง่ายที่สุดยังโหดโหดไปสำหรับฉัน แต่สำหรับผู้บุกเบิกที่ผ่านการต่อสู้มาอย่างโชกโชนอย่างคุณ การจำลองระดับนี้น่าจะเป็นเรื่องจิบๆสินะฉันติดตั้งม่านสงครามดวงดาวไว้บน terminal ที่อยู่ข้างๆดูหน้าเดสก์ท็อปได้เลย การประมวลผลการปฏิบัติงานของฉันคงต้องรบกวนคุณแล้วล่ะสเตล ก็ได้ <laughs> ไหนคุยอีกรอบดิ โอเคยังไม่ได้เรียบร้อยเลยไม่เป็นไรตามสบาย ขอแค่ส่งงานทัน deadline ไม่สิไม่มีอะไรเอา คุณจะรู้สึกกดดันไปเลยโอเค ไม่ดูไม่เหมือนจะไม่มีเนื้อเรื่องเนาะ ก็เป็นแค่การสู้เนาะ ก่อนการเริ่มต้น HP และแต้มจะถูกฟื้นฟู แต่ละด่านจะได้ buff เฉพาะตัว น่าจะไม่มีอะไรมากน่าจะมีตัวละครให้ลองด้วยนี่ไง เราก็ต้องอ่าน buff ดีๆนะครับทุกคน อันนี้อะไร อันนี้คือระดับความยากเนาะ เดี๋ยวเราดูเงื่อนไข ยากดาวยักษ์ดาวแคระ ดาวแคระกับดาวยักษ์ ดาวยักษ์ใหญ่นี่ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้อะโอเค ผมอ่านแล้วมีต้องเล่นดาวแคระกับดาวยักษ์ก็คือระดับความยากนะที่ดาวแคระดาวยักษ์ดาวยักษ์ใหญ่ไม่จำเป็นต้องเล่นนะครับดังนั้นก็จริงๆก็เล่นแค่นี้ก็ได้แล้วก็ดูว่า มีอะไร monster มีแพ้เป็นหุ่นยนต์หมดเลยดังนั้นก็แพ้ไฟฟ้าเนาะ ไปลู่ผมไม่ได้อัพเลยว่ะช่วงนี้ <laughs> ผมยัดแต่นาตาชางั้นก็ไปเลยแล้วกันนะ อ่ะ ไหนๆก็ให้อารันมาแล้วเราก็ลองเล่นหน่อยแล้วกันนะ อารันกับใครดีไปกับเซอร์วาลเลยแล้วกันจบๆไปลุย น่าจะไหวนะ ให้เวล75มาก็แสดงว่า ก็ไม่น้อยนะเวล75เนี่ย อ๋อผมเปิด auto อยู่ <laughs> ก็เปิดต่อไปเลยแล้วกัน
貴様らに万倍の苦痛を。
เออ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวทำไมมันรัวจังอะ โหดจังอะอารัน เฮ้ยเดี๋ยวเล่นคนเดียวเลยเหรอ
貴様らに万倍の苦痛を。
Wait what อะไรอ่ะทำไมรัวๆ ulti 2ทีเลยอ่ะอ้าวโบเนียโยน turn ให้อีก ลุยเลยอารัน ไม่รู้แหละแต่ทำไมมันเก่งงี้วะ What เมื่อกี้สับ 50,000 40,000 50,000 นี่ตัวทดลอง มันใส่อะไรมาให้วะ ชิบเองอะไม่รู้เรื่องเลย อ่ะเซอร์วาวโชว์บ้าง เอาจริงผมปั้นเซอร์วาวเยอะกว่าจริงหยวนอีกนะ คือผมพูดตามตรงว่าจริงหยวนผมขี้เกียจปั้น <laughs> ได้มาแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะถ้าใครจะว่าอะไรก็ขอโทษด้วยแล้วกัน <laughs> แต่ไม่ได้ปั้นจริงหยวนวะ ยังปั้นไม่เสร็จเลย อ่ะนี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้กำจัดศัตรู3 wave ที่ระดับยากดาวยักษ์ใหญ่ อ๋อก็คือต้องจบ ตามกำหนดเนาะอันนี้ ถ้าอยากได้รางวัลเพิ่มก็ต้องเล่น โอเคมันอีกกว่าจะปลดครบก็คือ6วันเดี๋ยวผมมาคือผมทยอยเล่นแหละแต่ว่า บอกว่าไงเดีย ลองดูแล้วกัน monster ไม่ monster ไม่เปลี่ยนเวลเนาะ เท่าเดิมแต่แค่เขากำหนดมาว่าเราต้องจบภายในจำนวน wave นี้ จะเจอศัตรู6 wave ให้ได้ภายใน3รอบคืออะไรวะ ไม่รู้ว่าลองเล่นดูแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ไม่ชี้เล่นไปเลย เลยครับจริงๆไม่ต้องใส่ตัวฮิวไปก็ได้นะทุกคนดูทรงแล้ว เนี่ยอย่างตอนนี้นี่ผมรู้สึกว่านาตาชาเขาไม่ได้ใช้อะไรด้วยซ้ำเอาเป็นตัว buff ตัวอะไรไปเลยก็ได้นะ อีเวนต์อะไรอย่างนี้นี่เน้นแบบ จบเร็วอะเราไม่ได้เน้นยื้ออะคืออย่างForgotten Hall อะไรเงี้ยมันอาจจะเสี่ยงไงถ้าไม่มีฮิวเพราะว่ามันสู้กับมอนสอง wave ใหญ่แต่อันนี้คือแบบ มันดูดิดูอารันดิอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะความสามารถอารันมันคืออะไรวะทุกคน นี่คือเห็นคนเล่นอารันน้อยก็เลยแบบ นี่จัดให้ดูโชว์อารันโหดอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> โอ้ my god อันผมคิดว่าอาจจะมาทำคลิป น่าจะเป็นคลิปสั้นๆแบบนี้ทุกวันนะ คือถ้าเนี่ยมัน auto ไม่รอดเดี๋ยวผมก็จะ ยกเลิกไปเองอะ <laughs> ถ้ามัน auto แล้วมันได้ไม่ครบอะเดี๋ยวผมก็เลิก auto เองอะแต่อันนี้ขอนั่งดูก่อนแล้วกัน คิดว่ามันไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะแต่วันหลังๆก็ไม่แน่เพราะว่าวันแรกๆมันก็แค่มาแบบ มาแย่เราเล่นน่ะแบบเอ้ยโชว์ง่ายไปก่อนอะไรเงี้ย มันไม่มีกี่ wave วะผมก็ลืมอ่านอันนี้ได้รางวัลแล้ว1อันนะฮะเมื่อกี้ โอ้ยเชี่ยเดี๋ยวนะ ถ้ามันไม่ได้รวมมัน buff ด่านมันคืออะไรวะ ผมไม่รู้เลยอะแต่เอาเป็นว่าอารันแม่งโหดที่เป่งเลยว่ะตอนเนี้ย ดูดิ what มันสับ ulti รัวๆเลยอะ เอาไม่หยุดไม่หยุด ไม่หยุดจริงๆไม่หยุดอะไรก็หยุด <laughs> what the fuck ทุกคนครับ มันเกิดอะไรขึ้นวะ อันนี้ผมอยากรู้ว่ะ คือนาราชามันจะฮิวอารันไหมวะ เพราะตอนเนี้ยถ้าไม่ฮิวเดี๋ยวแตกนะ ควรจะฮิวสักนิดนะ เมื่อกี้เลือดอารันมันเด้งนะน่าจะเป็น passive ของผาดทำลายล้างเนาะ คือผาดทำลายล้างเนี่ยเขาจะมี skill ในการเอาตัวรอดแทบทุกคนเลย เพียงแต่ว่า ฮิวโอเคยังดีหน่อย สับเข้าไปอารัน ulti สองทีติดปะล่ะ สับเข้าไป ไม่ตายเว้ย อย่าเรียกลูกน้องนะ มาบวกกันอย่างนี้แหละ
おやすみ。
อารันสับจบเย่ เฮ้ยมีอีก wave อ่ะ เอ้ยนี่ไงผมถูกมันติ๊กถูก2อันแล้วใช่ปะ น่าจะใช่นะ มันให้เราเล่น สามรอบหรือ3 wave หรือ6 wave อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอาจริงๆคือพอมันเป็นภาษาไทยแล้วผมแอบงงนิดหน่อยวะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะค่อนข้างภาษามันค่อนข้างเคลียร์ค่อนข้างชัดไง แต่ก็ไม่แน่นะบางทีมันก็อาจมางงๆนี่อะไรเนี่ยที่ผมยังเปิด auto อยู่นะทุกคน
ほんの気持ちよ。
แล้วมันจะจบตอนไหนอะ
気にしないで。
เมื่อกี้มีมอน9 wave เหรอ
平気よ。
อันนี้คือยัง ไม่จบนะเนี่ย เอาละ ผมแย่แล้ว ทำไมเล็งตัวนั้นนะอารันไม่ดิ อย่าทำงี้ดิ นี่ ข้อเสียของ auto นิดหนึ่งก็คือตรงนี้แหละ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ มันมี buff ด่านที่จะทำให้เรา กด ulti ได้2ครั้งเหรอ เอาเป็นว่านี่ไง turn ผมหมดแล้วนะ โอเคติ๊กถูกหมด ได้8 wave ภายใน3รอบ เขากำหนดมา6เนาะแต่เราได้8โอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็รางวัลก็จะได้รับหมด แนะนำว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแล้วก็มีตัวฟรีมาให้ด้วยดังนั้นผมคิดว่า น่าจะไม่ยากเท่าที่ควรนะ โอ้แล้วว้าว เดี๋ยวนะ อันนี้คือเดี๋ยวขอดูรางวัลดูหน่อยนะ รางวัลท้าทาย โอเคก็ ประมาณนี้ ไม่ยากนะอันนี้ฮิเมโกะแน่เลยอันนี้โหลชาฮิเมโกะอันนี้ฉิงช่วยอันนี้ใครวะ ผมจำ skill นี้ไม่ได้วะของใครไม่รู้แต่อันนี้ของเซอร์วาวแน่นอน อันนี้ ใครวะ เอาเป็นว่า นั่นแหละครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ skill ของแต่ละคนเลยนะ ดังนั้นถ้าใครจำมาไหนได้ ก็จำได้ อันนี้เหมือนจะเป็นของจิงหยวนปะ จิงหยวนปะผมไม่แน่ใจ ไอ้ตราอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นของ ใครสักคน <laughs> ขอโทษ <laughs> เอาเป็นว่าจบละกิจกรรมนี้นะฮะ วันหนึ่งก็ไม่ยากนะดูทรงแล้ว ถ้ามันยากก็เดี๋ยวมานั่งดูกันแล้วกันว่าเฮ้ยมันอะไรยังไงอ่ะเอาเป็นว่า สั้นๆครับสำหรับวันแรกนะครับม่านสงครามดวงดาว เดี๋ยวผมน่าจะทยอยเล่นวันละครั้งหรือถ้าวันไหนมันติดขัดยังไงแล้วผมไม่ได้เล่นอ่ะผมอาจจะ อัดรวดเดียว2ตา2เกมอะไรอย่างนี้แล้วก็ลงให้เลย2รวดเดียวอะไรอย่างนี้อาจจะมีอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่าง มานั่งเล่นทยอยเล่นอย่างนี้ทุกวันนะฮะอ่ะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมสั้นๆม่านสงครามดวงดาวมีตัวละครให้ใช้นะดังนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะซีเรียสขนาดนั้น เนื้อเรื่องไม่มีอะไรเลยดังนั้นช่างแม่ง <laughs> โอเคไปดีกว่าผม JIMPENTO ไปละสวัสดีครับ ชวบ